สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาฟาร์มของจากกล่องเหลืองเท่านั้นนะครับมาดูสิว่าผมจะเป็นยังไงผมจะรอดหรือเปล่าจะไหวหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมฝากการกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับใครกดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกคนครับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมนะครับเล่นเกมมือถือนะครับบน พี ซี นะครับผมแนะนำเลยครับผม Nox Player นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายนะครับสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับผม Nox Player เนี่ยเป็นโปรแกรมจำลอง Android นะครับสำหรับการเล่นเกมมือถือนะครับบน พี ซี นะครับเฉพาะ Windows เท่านั้นนะครับทุกคนครับจุดแข็งของการเล่นเกมด้วย Nox Player นะครับผมเล่นด้วยจอใหญ่ครับผมใช้การควบคุมนะครับโดยแป้นพิมพ์ได้นะครับผมเปิดเกมได้หลายจอนะครับเล่นได้พร้อมกันครับสามารถตั้งค่าได้มากกว่า เก้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมสามารถเลือกรุ่นมือถือได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่แบบว่าถูกแพงเลยนะครับส่วนวิธีดาวน์โหลด Nox Player นะครับค้นหาคำว่า Nox Player นะครับจะมีลิงก์แรกขึ้นมาครับกดเข้าไปครับผมแล้วก็กดดาวน์โหลดครับผมหลังจากดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ install ไปเลยนะครับพอติดตั้งเสร็จนะครับจะมีคำว่า start ก็คือเริ่มต้นนั่นเองนะครับเริ่มไปเลยฮะหลังจากที่เราเข้า Nox Player เสร็จนะครับเราต้องล็อกอินด้วย Google Play Store นะครับเพื่อดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะครับทุกคนครับเนี่ยผมก็จะดาวน์โหลด Free Fire นะครับผมสามารถตั้งค่าปุ่มได้ตามใจชอบนะครับถ้ากด เอฟ สิบเอ็ด เนี่ยก็จะบอกนะครับปุ่มนั้นทำอะไรปุ่มนี้ทำยังไงนะครับผมก็จะมีอธิบายหมดเลยนะครับทุกคนครับหัวแตกเป็นไงฮะจังหวะนี้สวยพี่สวยและยังมีฟังก์ชัน multi ได้นะครับซึ่งเราสามารถเปิดเกมได้หลายจอครับทุกคนครับนี่นะครับผมเลือก Android ของเรานะครับสร้างมาแบบนี้ครับเราก็จะสามารถเล่นเกมได้หลายจอนะแบบผมนะฮะ อาร์ วี Free Fire นะครับหรือว่าจะเป็นเกมอื่นๆก็ได้นะทุกคนนะเล่นได้หลายจอพร้อมกันนะครับดีมากๆนะทุกคนครับส่วนแอป Nox Player นะครับสามารถดาวน์โหลดได้เฉพาะระบบ Windows เท่านั้นนะครับทุกคนครับอย่าลืมพากันมาโหลดเยอะๆนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมคลิกเข้าไปก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับทุกคนครับปกติเนี่ยทุกคนชอบเล่นเกมมือถืออะไรบ้างครับบนคอมนะฮะลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผมมาครับทุกคนครับได้เวลาลุยของเราแล้วครับผมการฟาร์มของจากกล่องเหลืองผมบอกเลยว่าเป็น challenge ที่แบบว่าตื่นเต้นที่สุดนะครับจากการฟาร์มของนะเพราะว่ากล่องเหลืองเนี่ยบางเมืองมันก็ drop บางเมืองมันก็ไม่ drop นะครับแล้วแต่มันจะ drop นะครับถ้ามันแบบไม่ใจดีมันก็จะไม่ drop นะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวผมก็จะลงเมืองพีแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีสามกล่องเหลืองนะครับถ้าเราลงเมืองที่แบบว่ากล่องเหลืองมันเยอะเนี่ยโอกาสที่ผมจะได้แบบของ full แล้วไปยิงคนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะครับซึ่งเรากดใน rank ประมาณ Diamond สี่นะครับบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเจอ rank แดง rank Grand นะครับหรือว่าจะเป็น rank Master คือสูงมากๆนะทุกคนครับโอเคลงไปก่อนครับแล้วเหมือนจะเจอกล่องเหลืองหนึ่งกล่องครับสวยพี่สวยฮะ บอกเลยว่าสวยจะจัดครับดอกนี้ครับเก็บของก่อนเลยครับแล้วเหมือนจะมีตัวลงหนึ่งตัวครับ บนหัวฮะ โอ้โหได้ปืน จี สามสิบหกครับแล้วเปิดไปหนึ่งทีครับตรงนี้ครับบอกเลยว่าเจ็บมากๆฮะขอหนึ่งทีขอหนึ่งทีไม่รอดแน่นอนอุ้ยจะรอดนะ เปิดไปโอ้โหแล้วเหมือนจะรอดเฉยครับต้องปล่อยครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มกล่องเหลืองอีกฝั่งก่อนนะทุกคนครับ ด้านหน้ามีกล่องเหลืองขอให้ตัวที่แบบโดดมาจะไปเปิดนะ อย่าเปิดเด็ดขาดนะซาร่า ไม่ โอเคครับไม่มีใครเปิดครับแต่ฝั่งนู้นผมน่าจะไปเปิดไม่ได้แล้วครับทุกคนครับถ้าผมไปเปิดผมตุยแน่นอนดูจากทรงละ ฝั่งนี้ผมขอไอวอไอวอก็เพียงพอแล้วเพื่อนอืมชิบหายแล้วครับได้เหรียญมาสามร้อยครับเราได้เหรียญจากกล่องเหลืองครับประมาณสามร้อยครับเดี๋ยวผมจะไปแลกไอวอก่อนนะครับตอนนี้ครับ เราต้องการไอวอครับถ้าเราเจอเหรียญนะครับจากกล่องนะครับเราสามารถนำไปแลกของได้เลยนะครับสำหรับ challenge นี้นะ ยังดีนะครับที่เรามีปืนช้านะครับแล้วก็ปืนยิงไกลนะแล้วก็ยานะแต่ก่อนเราอาจจะไม่โหดสักเท่าไหร่นะครับทุกคนครับเนี่ยแหละครับผมฝั่งเขตบีมานี่แหละที่ผมจะบอกเลยว่าคนเยอะมากๆทุกคนครับแล้วมีตัวตรงบ้านเนี่ยครับตรงนี้ครับแล้วเหมือนกับกระโดดแล้วว่ะ ต้องรอจังหวะยิง เขาน่าจะมาแลกของในตู้นะครับทุกคนครับนี่ไงบินเข้ามาแล้วไงครับในโดรนนะ เปิดไปหนึ่งทีครับยังไงครับ ไปหนึ่งทีครับเปิดไปอีกหนึ่งทีครับเปิดไปอีกครับยังไม่ตายครับ ปึ๊บจุกมา เปิดไปหนึ่งรอบแล้วยังไม่ได้ จุกมาม้วนตัวกลับไป เลยด้านบนครับด้านบนฮะยังไงครับ ขอเปิดหนึ่งทีนี่เพื่อนเรียบร้อยมาดิ สวยพี่สวยไปละน้องฮัลโหล โอเคชิบหายแล้วครับตอนนี้น่าจะบันเทิงสำหรับเราแล้วแหละครับผม เราไม่มีกงไม่มีก่ออะไรทั้งสิ้นเลยครับผมไปก่อนแล้วฮะ ไปหากล่องเหลืองก่อนเด้อเพื่อนเจอกันฝันดีน้อง ด้านบนยิงผมปะเนี่ยอย่านะ โอเคนะครับเกือบตุยนะครับ เมื่อกี้ผมแบบมองไม่ค่อยเห็นปุ่มนะทุกคนจบเลยนะครับเล่นไม่พิวเลยว่ะ sorry นะครับผม โอเคตรงนี้มีกล่องเหลืองนะจำได้นะครับโอ้โห แต่รอบนี้กล่องเหลืองฝั่งนี้ไม่ drop นะครับจบเลยนะฮะโอเค เหลือด้านหน้าครับ จะต้องขี่รถฟาร์มหากล่องเหลืองนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไม่มีกระสุนลูกซองนะครับผมโอ้โหแล้ววงฟ้าด้วยว่ะเอาชิบหายละเอาชนชนเมื่อชน เป็นการขับรถที่แบบว่าช่ำมากทุกคนครับช่ำเกินตรงนี้มันเป็นฝั่งวงฟ้าทุกคนเอาไงดีวะ ถ้าผมไม่ได้จริงผมก็ต้องปล่อยนะครับโอ้โหแล้วรอบนี้เหมือนจะเจอแคน ยู เอฟ โอ ด้วยนะ เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะมีแคนดังเยอะเหมือนกันนะครับผม และกล่องเหลืองตรงนี้ครับเหมือนจะโดนเปิดไปแล้วครับ ยังไงก็ต้องทิ้งครับแต่เหมือนจะมีคนฟาร์มด้วยครับด้านหน้าครับผมเห็นอยู่นะฮะ นั่งเก็บของอยู่อะใช่ป่าวะ โอ๊ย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 ไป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 อย่าซองอย่าซองกูเมื่ออย่าซอง ขอโทษครับพี่ขอโทษครับโอ้โหเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจส่องนะพี่ เล่นผมซะแรงเลยฮัลโหล ด้านหน้าครับพี่กล่องเหลืองครับแล้วเหมือนจะมีตัวด้วยครับตัวตรงนี้ครับกระโดดปาดเข้าไปหนึ่งทีแต่เล่นลูกซองครับแล้วหัวแตกเฉยแบบงงๆครับเหลือจะเชื่อครับ เฮ้ย หัวแตกได้ไงฮัลโหล เอางงไปดิผมก็งงเหมือนกันผมยิงได้ไงเมื่อกี้ไม่รู้ โอเคครับเราเก็บไอ้วอลจากเขามาประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผม น่าจะประมาณสองลูกนะครับตรงนี้ครับ เอ้า งงอะดิเมื่อกี้ดิ <laughs> เล่นแบบงงๆครับทุกคนชนะแบบงงๆด้วย ไปซิ่งรถไปต่อครับจังหวะนี้ เป้าหมายของเราคือกล่องเหลืองครับ กล่องเหลืองอยู่ไหนเอ่ย ฝั่งนี้ไม่มีฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้มีนะตรงคาตูนะผมจำได้นะโอเคเลี้ยวก่อนครับถ้ามันเป็นรถสปอร์ตเนี่ยมันขี่ยากนะสำหรับผมนะฮะอ้าวจอดำอีกแล้ว ทุกคนครับฝั่งคาตูลิซิว่าครับแล้วเหมือนจะไม่มีกล่องเหลืองนะครับตรงนี้ครับชิปหายนะครับผม โอเคจะต้องไปฝั่งอื่นแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผมไม่มีกระสุนนะครับไม่มียานะครับไม่มีอะไรเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราลืมฝั่งนี้ไปหรือเปล่าครับ ฝั่งลงเก็บเครื่องบินครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันจะมีกล่องเหลืองสองอันนะครับ ถ้าไปเจอก็ถือไว้ดีครับถ้าไม่เจอก็คือต้องรีบออกมาครับไม่งั้นเราเสียเลือดฟรีแน่นอนและเหมือนจะมีตัวลิงเราครับด้านหน้าครับต้องปล่อยไปก่อนนะตรงนี้ครับ ยังไงครับเป้าหมายของเรากล่องเหลืองสองอันครับ โอ้ไม่นะครับโดนเปิดไปแล้วฮะต้องรีบเข้าวงเลยครับผมจังหวะนี้ ไปครับซิ่งเข้าวงกันก่อนเลยครับผม โอ้และด้านนอกหมอกครับโอ้มีคนเล่นนอกหมอกนี่หว่าชิบหายแล้ว ต้องไปก่อนเลยครับผมวีเดสยิงกดท้ายมา ด้านหน้ายังไงโอเคจุกก่อน อึ๊บไม่หนึ่งที สวย รอดมาได้นะครับผม เฮ้ยทุกคน อันนี้ผมว่าน่าจะชิบหายของจริงแล้วล่ะครับผม เฮ้ยกล่องเหลืองด้านบนครับยังมีอยู่ยังมีให้ใช้อยู่ทุกคนโอเค โอ้และด้านหน้ายิงกันเฉยครับโอ้ปล่อยปล่อยอันนี้ปล่อยไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ผมไม่ยุ่งกับคุณเด็ดขาดแต่คุณอย่ามายุ่งกับผมนะ โอ้ยได้ก่อสามครับ แต่ยาเราก็ไม่มีอยู่ดีทุกคน เราต้องไปหาที่นั่งแคมป์สักที่ครับตอนนี้ครับ ที่นั่งแคมป์เราไม่มีครับ เรามีแค่ปืนแม็กซิบนะผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ายากมากๆนะทุกคนครับ ด้านหน้ามีรถจอดครับโอ้โหแล้วเหมือนจะมีตัวตรงตู้ครับผมต้องปล่อยไปก่อนนะตรงนี้ครับ วิ่งไปเลยเพื่อนเฮ้ยด้านบนมาอือหือ เกือบตาย ยังไงวะสกายเลอร์หนึ่งทีจุกก่อนครับต้องแอบครับ แล้วเหมือนจะวิ่งครับแล้วเปิดไปตรงนี้หนึ่งทีครับแล้วยังไม่ได้ครับ กระสุนผมก็จะหมดครับเปิดไปอีกหนึ่งทีครับอือหือ หลบหลัง airdrop ครับผมต้องถอยครับผม ไปครับโคโน่หนีเลยครับจังหวะนี้อ้าเรียบร้อยครับ เกมแรกไม่รอดครับทุกคนครับตุยครับโอเค มาดูซิว่าเกมแรกของเราตายไปเท่าไหร่ครับทุกคน สำหรับเกมนี้นะครับแต้มลบหนึ่งครับภารกิจไม่สำเร็จครับเกมแรกครับได้ที่ยี่สิบเอ็ดครับผมได้มาทั้งหมดสอง kill ครับ damage ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยต่อกันเกมที่สองครับผม